กระเจี๊ยบเขียว เป็นผักที่มีฤทธิ์ทางสมุนไพร คนนิยมนำมารับประทานกัน ใช้กระเจี๊ยบอ่อน 2 กำ ตัดหัวออกค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือกับน้ำตาลอย่างละครึ่งช้อน เราจะนำไปลวกก่อนเพื่อให้กระเจี๊ยบเนี่ยไม่คายเมือกออกมา ลวกสัก 5 นาทีค่ะ เสร็จแล้วน็อกในน้ำเย็น มาเตรียมน้ำซอสกันนะคะ ซอสหอยนางรม 3 ช้อน ผงปรุงรสครึ่งช้อน น้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนค่ะ น้ำเปล่า 2 ช้อน คนให้เข้ากัน พักไว้ก่อนนะคะ เรามาเจียวกระเทียมกันค่ะ ใช้กระเทียมนะคะ 3 ช้อน ตำหยาบๆ เจียวให้หอมเลย พอได้ที่แล้วตักออกนะคะ เหลือน้ำมันไว้นิดหน่อยค่ะ ใส่กระเจี๊ยบที่เราต้มไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกระเจี๊ยบจะเละ เสร็จแล้วใส่น้ำซอสที่เราปรุงไว้ลงไป คลุกต่ออีกนิดนึง เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ตักใส่จานนะคะ โรยด้วยกระเทียมหอมๆที่เราเจียวไว้ เมนูนี้กินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ